เฮ้ย แต่เมื่อไปถึงที่หาดนะคะทุกคน Amazing มากๆเลยก็คือปริมาณคนเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคน อายเองนะคะ ทุกคนคะวันนี้อายจะพาทุกคนไปดู ฟุตเทจลับนะคะ ที่อายได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนไปเที่ยวประเทศเวียดนาม เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าถ้าเราไปปั่นจักรยานอยู่ที่ประเทศเวียดนาม บรรยากาศเอ่ยข้างทางเอ่ยจะแตกต่างจากประเทศไทยเรามากแค่ไหนกันนะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ กับทริปปั่นจักรยานไปเที่ยวทะเลเวียดนาม โดยหาดที่เป็นจุดหมายของการปั่นจักรยานในวันนี้นะคะ ก็คือหาดอันบังบีชค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยไปแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันนะคะ แต่ขอบอกเพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วโรงแรมแต่ละโรงแรมที่เราไปพักส่วนมากเขาจะมีจักรยานบริการให้เราใช้ฟรี แต่ว่าวันนั้นค่ะวันที่อายไปดันลืมบอกพนักงานหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ว่าอายก็อยากจะยืมจักรยานไปใช้เหมือนกัน เลยต้องไปเช่าจักรยานกับโรงแรมข้างๆเลยค่ะ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคันนั่นเองใช้ได้ทั้งวันเลยเขาอนุญาตเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวใช้แล้ว <laughs> อย่างนี้ค่ะ ใครที่ไปเที่ยวฮอยอันนะคะ ก็ติดต่อทางโรงแรมไว้ด้วยนะว่าเราจะใช้จักรยานจะได้ไม่ต้องเสียตังค์แบบอายค่ะ ทีนี้ได้จักรยานแล้วใช่ไหมคะ ก็จะปั่นไปหาดกันเลยดีกว่า แต่พอกด Google Map เท่านั้นแหละค่ะ ดูระยะทางปั่น ห้าจุดสี่ กิโลจากโรงแรมที่อายอยู่นะคะ ไปกลับก็เกือบ สิบเอ็ด โลพอดีเลยค่ะ เรียกว่าเป็นทริป healthy เลยนะคะ สุขภาพดีขึ้นมาในทันที หลังจากปั่นจักรยานออกจากเมืองไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอกับธรรมชาติชนบทของเวียดนาม โชคดีมากเลยนะคะ ที่อายไปในช่วงที่อากาศดี แล้วตอนนั้นเขากำลังทำนาข้าวนะคะ ปั่นไปนี่คือทุ่งนาเป็นสีเหลืองทองเลยนะ มองไปลับหูลับตาเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยค่ะ คือแบบใจมัน flow มาก รู้สึกอิ่มเอมแล้วก็ happy มากเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นมีนักท่องเที่ยวนะคะ ไปถ่ายรูปกับน้องควาย ใช่ค่ะ น้องควายตัวใหญ่มาก ที่หาดนะคะทุกคน สิ่งที่ทำให้เรารู้สึก Amazing มากๆเลยก็คือปริมาณคนที่อยู่รอบหาดและอยู่ในทะเลเยอะมาก เยอะขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆดูได้จากในวิดีโอที่อายถ่ายมาเลย เรียกว่ามหาศาลเลยนะคะว่านักท่องเที่ยวที่อยู่เมืองฮอยอันทั้งหมดมาอยู่ที่หาดนี้หมดแล้ว นอกจากจะอยู่ในร้านอาหารนะคะ ในทะเลนี่เรียกว่าทุกตารางเมตร ทุกตารางนิ้วนี่คือมีคนอยู่ค่ะ มีคนจองที่เยอะมาก
เรียวปั่นจักรยานมาห้ากิโลเมตร คงไม่ได้เล่นน้ำหรอกเพราะคนเยอะมาก แล้วก็ไม่มีที่ให้คนอ้วนแบบเรียวลงทะเล มันคนเยอะจริง ปิดคลิป
แต่อย่างว่าค่ะสิ่งที่หวังกับความเป็นจริงดวงมันไม่ค่อยสมพงษ์กันเท่าไหร่ก็เลยออกมาประมาณนี้ อาจจะเป็นที่ดวงอายด้วยที่วันนั้นคนเยอะมากๆ ไม่รู้ทัวร์จากไหนมาลงนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ไปเที่ยวเวียดนามแล้วได้ถ่ายรูปหาดสวยๆกับหาดอันบังบีชก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ แต่อายก็มีบรรยากาศอีกหาดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าใบตามฟาร์มวันดง และหาดนี้นะคะก็อยู่ในดานังนั่นเอง เป็นหาดที่สงบมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนเย็นๆก็จะมีเด็กท้องถิ่นมาเตะฟุตบอลด้วย และในตอนเช้านะคะ ก็จะมีตลาดอาหารทะเลขายแบบส สดๆเลยค่ะ ก็จะเป็นคนท้องถิ่นนะคะ ไปเดินซื้อ ซึ่งเอาลงมาจากเรือประมงเลยค่ะ หลังจากเดินชมรอบๆหาดสักพักหนึ่งนะคะอายเลยตัดสินใจนะคะ ปั่นจักรยานกลับก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้ามืดแล้วมันอาจจะปั่นจักรยานยาก เพราะไฟตามถนนค่อนข้างน้อยค่ะ อ๋อ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวคนไทยนิยมใช้ในการเดินทางไปที่หาดอันบังบีชก็คือกด Grab Taxi ง่ายๆเลยค่ะ ซึ่ง Grab Taxi ที่เวียดนามนะคะ เยอะมากไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่า Grab Taxi จะหมดไปก่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับวิวข้างทางและบรรยากาศในระหว่างที่ปั่นจักรยานไปเที่ยว พอมานั่งดูคลิปแบบนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าคิดถึงเวียดนามมากเลย เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมีแพลนที่รู้สึกว่าหลังจากหมดโควิดนี้นะคะ อยากจะไปเที่ยว หรือคนไหนที่เคยไปแล้วเหมือนอายแล้วคิดถึงเวียดนามมากๆเลยก็ฝากกดไลค์ให้อายด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ